สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิมานำเสนอหกล้อ Isuzu NQR นะครับ NQR 150 แรง คันนี้ห่างแท้นะครับผมห่างแท้รถศูนย์ไทยบ้านเฮานะครับ เป็นรถจดทะเบียนปี 2544 นะครับ เฮากะเก็บงานมาก พร้อมที่สิ ให้พี่น้องเอาไปใส่งานได้แล้วนะครับ สำหรับคันนี้ กะ เฮ็ดสีสาดสีใหม่หมดนะครับ ตั้งแต่เอามาที่แรกๆนะครับ พี่น้องก็สิเห็น ตามสภาพ มากก็สิบ่มีคอกนะครับ สีหัวก็เป็น ซีดๆนะครับ สีหัวก็เก็บไม้เรียบร้อย นี่ เบิ่งภายในนะครับ กะเช็ดถูทำความสะอาด คัดออกกะ ถือว่าเหลี่ยมดีอยู่นะครับผม นี่ด้านบนคันนี้ผม จัดเป็น หนัง VIP ใส่ให้เลยนะครับ เพราะว่าของเก่ามันลอกนะครับ เฮ็ดใส่ให้สวยงามนะครับบัดที่นี่ เบาะกะเบาะหนังที่มันขาดกับเปลี่ยนให้นะครับ พรมเหยียบ จัดใส่ให้นะครับ ภายในคันนี้ แอร์เย็นนะครับคันนี้เปลี่ยนคอมแอร์ให้ใหม่เลย แล้วก็แอร์เย็นแล้วก็เพลงเพราะนะครับมี วิทยุบลูทูธนะครับให้พี่น้องได้ฟังเพลงเวลาขับนะครับเปิดแอร์เย็นๆ ก็สิเปิดฟังเพลงไว้นำ นะครับ สำหรับหน้าปัดเลื่อนไม้ใส่ได้หมดนะครับเจความร้อนเจน้ำมัน ไม่ความเร็วนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่600,000นะครับ600,000นี่ สภาพยางนี่ ดีทั้ง6เส้นเลยนะครับ กระบะยาวอยู่ที่5 เมตร 50นะครับตัวนี้5 เมตร 50คอกกะสีสูงอยู่ประมาณเมตร70เมตร80นะครับ กว้างอยู่2 เมตร 20นะครับกว้างนอก สำหรับ NQR คันนี้นะครับ เครื่องดีนะครับรับประกันเลยรถคันนี้เครื่องดี คัดซี่สวยคัดซี่นี่ บ่มีหม่องผุนะครับ บ่มีหม่องผุหม่องหักนะครับคันนี้เป็น กระบะไม้นะครับ ช่วงล่างนี่เป็นไม้ ร่อนเป็นร่อนเหล็กนะครับ ปูพื้นด้วยเหล็กนะครับ คือซื้อมานี่เจ้าของเก่าเพิ่นเฮ็ดกระบะ มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นกระบะทรงนี้เลย เฮาก็ได้มาเสริม ตะคอกนะครับ นี่ เสริมคอกนี่ก็เป็นแป๊บน้ำนะครับนี่ แป๊บน้ำแต่ว่าพ่นดำนะครับ นี่แป๊บที่เฮาตัดออกตัดแต่งออกนะครับของคอกเขา ส่วนของยางหลังกะ เต็มนะครับอย่างที่บอกนะครับยางดีทุกเส้น เฟืองท้ายเดิมนะครับ สำหรับปลายทอยเสียกะ จัด ปลายใส่ให้เป็นปลายเหลียดนะครับ ปลายเหลียด3 นิ้วนะครับ ข้านกะ ข้านพื้นนี่ยังบ่มีหักนะครับ นี่มีเพิ่นเสริม ข้านใหญ่มาให้2-3โตนะครับ คือกระบะเพิ่นเฮ็ดมาใหม่แล้วนะครับ ก่อนเพิ่นสิขายมาเพิ่นเอามาเทิร์นนะครับรถคันนี้ เอามาเทิร์นเอาคันยาวนะครับ กระบะกะ ถือว่าสวยงาม เป็นร่อนรูเอ้ยร่อนคู ระบบไฟยังกะเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับพื้นกระบะ ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับคัสซี่ พี่น้องสามารถมาเบิ่งได้เลย อาจสิมีขี้ตมแน่นะครับช่วงนี้หน้าฝน รถกะ แล่น ลุยฝนมาเนี่ยนะครับเอาไป เก็บสีหัวอยู่สตึกผุนนี่ครับนี่มาแต่สตึกผุนนี่นี่ ไปเฮ็ดอยู่อูมูนะครับ แล่นไปกลับกับประมาณเกือบ200โลนะครับ ภายใน นี่ เดิมๆนะครับรถบ่มีส้นแน่นอนนะครับ เครื่องยนต์เอียงนี่ดีนะครับ สำหรับคันนี้ สีสันสวยงาม มีกันชนหน้าให้พร้อมนะครับ มีหมวกใหญ่ให้นำนะครับหมวกใหญ่ ลึบเป็นประตูปิดดีนะครับเนี่ย คันนี้นะครับ ตั้งราคาอยู่ที่ 370,000 บาทนะครับผม 370,000 บาท พี่น้องกะ สามารถมาเบิ่งรถคุยสอบถามราคากัน กะสิลดให้จักหน่อยอยู่ ลดบ่ได้หลายนะครับ รถคันนี้กะ เก็บงานให้ พร้อมใช้งานนะครับสวยๆ Air Power นะครับเครื่องเป็น CBE Turbo Inter นี่มาเบิ่งอีหน่อยๆเฮาครับบัดนี้ NQR นี่ก็ยังอยู่นะครับ NQR คันนี้130แรงนะครับนี่พี่น้องก็สิเห็นนะครับ แต่ผู้ใดเป็น FC เบิ่งอยู่ก็ถ่ายให้เบิ่งนะครับ เปลี่ยนวิทยุบลูทูธให้ใหม่นะครับ อันนี้ก็แอร์เย็นเพียงเพราะเหมือนกันนะครับ เลขไมล์ก็อยู่ที่500,000กว่านะครับคันนี้ ปัดเลื่อนไมล์ใส่ได้หมดนะครับ สำหรับ ตัวนี้เป็นตัวน้อยนะครับ เป็น 4.6 เทอร์โบนะครับ ยูโร 2 คือกัน ตัวนี้ปี 46 นะครับ ภาษีขาดมีนานะครับ 67 ขาดเดือน คันนี้ก็ตกแต่งกันชนให้เป็นโครเมียม เหลี่ยมๆนะครับ เหลี่ยมๆ ภายในสวยงามนะครับนี่ สวยงามอีหลีคันนี้ สีภายในเขาสิบ่เฮ็ดนะครับ ทั้งสองคันเลย เขาสิเฮ็ดแต่สีภายนอก นี่ ขึ้นกระบะใหม่นะครับ แล้วก็นี่เป็นรถตู้จังพี่น้องเคยเห็นนะครับ เป็นรถตู้เขาก็มาสร้างคอก ขึ้นใหม่ กระบะนี่แข็งนะครับ แข็งแรงทั้งคู่เลย อันนี้สิแข็งกว่าพุ่นละเพราะว่าเป็นเหล็กหมดเลย นี่ ใส่เข้าไปนะครับ คันนี้อยู่ที่ราคา 315,000 บาทนะครับ NQR 315,000 อันนี้ก็ 370,000 บาทนะครับ ต่อรองได้ 5,000 นะครับผม <laughs> เอามาเบิ่งเอานะครับ รับรองเลยนะครับ สองคันนี้ที่เด็ด ตัวใหญ่นะครับนี่คันนี้ตัวใหญ่คันนี้ตัวน้อย มักแบบใดกะ มาเบิ่ง เอาเด้อครับเด้อสำหรับคลิปนี้ฝากเบอร์โทรไว้นำกันแล้วกัน 098 381 6880 นะครับ รถของเฮาก็อยู่ที่มหาสารคาม ฝากพี่น้องกดติดตามไว้นำก็แล้วกัน เพื่อสิ เบิ่งชมเกล่นกันไปนะครับ นี่ ฝากแนะนำมาซื้อรถนำผมแหน่เด้อครับ ช่วงนี้มีอยู่สองนะครับหน้าฝนจักหน้อยนี่ หานำบ่ทันแน่นอนครับ กันเขาหน้าแล้ง สำหรับคลิปนี้จบคลิปส่ำนี้ก็แล้วกัน สวัสดีครับ